สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 นะครับ ก็พี่น้องหลายๆท่านก็ อยู่ในช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนนะครับได้กลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับ หลังจากที่ ทำงาน ไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือ ไปทำ ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่พอช่วงเทศกาลวันหยุดยาวก็กลับบ้านมาเยี่ยม ญาตินะครับ สำหรับ ในวันนี้วันที่ 14 เมษายนนะครับ ก็เป็นช่วงที่ เป็นวัน นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในช่วงนี้ ในสงกรานต์ปี 66 เนี่ยเทศกาลสงกรานต์ปี 66 เนี่ย ในส่วนของ สินค้าทางการเกษตร หรือว่าพืชผลทางการเกษตรเนี่ย มีอะไรราคา รุ่งนะครับ อะไรราคาร่วงบ้างนะครับ ซึ่งก็พาดหัวข่าวพาด ในส่วนของหัวข้อไปนะครับ ก็คือสงกรานต์ปี 66 ยางพาราร่วงนะครับ มันข้าวโพดราคาพุ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของอัปเดตสถานการณ์ราคาสินค้าเกษตรณ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 นะครับ ซึ่งก็จากการคาดการณ์ครับ ตรงนี้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับของ TTB Analytics นะครับ ก็ TTB Analytics นะว่าศูนย์วิเคราะห์ TTB นะครับ ได้วิเคราะห์ในส่วนของพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่ ราคาดีในช่วงปี 66 นะครับ ที่ราคาน่าจะดีปี 66 ก็มีข้าวเปลือก มีอ้อย มีมันสำปะหลังนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้วิเคราะห์ในส่วนของข้าวโพดนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปข้อมูลอัปเดตล่าสุดในส่วนของราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับ ว่ามีสเกลให้เห็นว่า อะไรบ้างที่ราคาดีแล้วก็อะไรบ้างที่ราคาตกนะครับมาอัปเดตข้อมูลในส่วนของราคานิดนึงนะครับ จากข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับ ราคาก่อนที่จะหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็เป็นราคาพืชผลทางการเกษตร ข้าวเปลือกหอมมะลิก็ 14,400 นะครับถึง 14,800 นะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 13,500 ถึง 14,000 นะครับ ข้าวเปลือกเจ้า 9,900 ถึง 14,000 นะครับข้าวเปลือกปทุมธานี 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว 12,000 บาทถึง 12,800 บาท ต่อตันนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% 9 บาท 10 ถึง 9 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดความชื้นไม่เกิน 14.5% 12 บาท 10 ถึง 12 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาโรงงานอาหารสัตว์นะครับความชื้นไม่เกิน 14.5% 12 บาท 95 สตางค์ถึง 13 บาทนะครับ ก็มันสำปะหลังนะครับราคามันสำปะหลังนะครับ หัวมันสดนะครับเชื้อแป้ง 25% ใช้ข้อมูลอ้างอิงที่โคราชนะครับ3บาท25ถึง3บาท85 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มันเส้นนะครับคลังสินค้าอยุธยา8บาท50ถึง8บาท75 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ คลังสินค้าชลบุรีนะครับ8บาท60ถึง8บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็แป้งมันนะครับ17บาท80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับไปดูในส่วนของผลปาล์มนะครับทลายปาล์ม เฉลี่ย3จังหวัดนะครับ5บาท20ถึง6บาทต่อกิโลกรัมนะครับนี่เป็นราคาภาพรวมนะครับ ของสุราษฎร์ธานีก็5บาท60ถึง5บาท90นะครับกระบี่5บาท20ถึง6บาทนะครับชุมพร5บาท20ถึง5บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับก็เป็นภาพรวมของราคาสินค้าวันนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่าราคาในส่วนที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้วิเคราะห์นะครับในส่วนของราคาข้าวในของราคาพืชผลทางการเกษตรแต่ละชนิดเนี่ยว่ามันราคาสูงหรือต่ำนะครับโดยใช้ข้อมูลอ้างอิงทำเป็นกราฟิกนำเสนอค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ จะได้รู้นะครับว่า ในช่วงสงกรานต์ปี 66 เนี่ย อะไรบ้างที่ราคาดีตัวแรกนะครับข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% นะครับ ก็ราคาตรงนี้เป็นของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับกับ อีกตัวหนึ่งที่รายงานไปเมื่อกี้นี่เป็นกรมการค้าภายในนะเพราะฉะนั้นราคาจะเป็นราคาที่อาจจะแตกต่างกันแต่เป็นภาพรวมนะครับของ2หน่วยงานที่ดูแลทางด้านราคาสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับ ข้าวเปลือกเจ้าความชื้นเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้ให้ราคาเฉลี่ยไว้ที่ 9,782 บาทต่อตันนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับในส่วนของสเกลจะเห็นว่าจะอยู่ตรงกลางก็มีแนวโน้มเอียงมาด้าน ในส่วนของ สีแดงนะครับเพราะฉะนั้นตามการคาดการณ์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับข้าวเปลือกนะครับ ซึ่งเมื่อมาดูในส่วนของราคา ตรงนี้ ของ กรมการค้าภายในเนี่ยราคาจะสูงกว่านะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะเอียงมาด้านขวาบ้างแล้วนะถ้าใช้ราคาของกรมการค้าภายในนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ทีนี้ไปดูยางพาราแผ่นดิบชั้น3นะตัวนี้ที่บอกว่าร่วงนะครับก็คือร่วงนะครับไม่ใช่ร่วง ก็คือ44บาท29 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมื่อเทียบก็คือลงมาสเกลแดงแล้วนะครับนั่นคือราคาของยางพาราเพราะฉะนั้นปีนี้ยางพาราเนี่ยยังไม่กระเตื้องขึ้นนะครับก็เป็นที่น่าห่วงสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพารานะครับ ในขณะที่พืชชนิดอื่นเนี่ยเขา ราคากระเตื้องขึ้นจากสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายแล้วเนี่ยแต่ว่าในส่วนของยางพาราก็ยัง ไม่ได้กระเตื้องขึ้นนะครับซ้ำยังราคายังต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับนี่คือในส่วนของยางพารานะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่40 บาท44 บาท 29 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นยาง แผ่นดิบชั้น3นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ร่วงในสงกรานต์ปี 66 นะครับยางพารานะครับ ทีนี้ไปดูรุ่งบ้างนะครับรุ่งก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ราคาที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำไว้ค่อนข้างจะต่ำกว่าที่ กรมการค้าภายในนะครับในส่วนของกรมการค้าภายในจะอยู่ที่12 บาทนะครับซึ่งสูงมาด้านสีเขียวเยอะนะครับแต่ราคาที่ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำไว้คือ10 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งถ้าไปดูราคาที่ทางกรมการค้าภายในได้อัปเดตข้อมูลณวันที่ 12 ก่อนหยุดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อยู่ที่ประมาณ 12 บาทถึง 13 บาทนะเพราะฉะนั้นราคาสูงนะครับนี่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับตัวแรกที่พุ่งนะครับย้ำว่าพุ่งแรงมากกว่า 10 บาทนี้นะครับ ตัวพุ่งตัวที่ 2 ก็คือมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังตัวนี้ก็ยังต่ำกว่าความน่าจะเป็นนะปกตินี่คือถ้าข้อมูลอัปเดตซื้อกันนะปัจจุบันราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ3.50 บาทถึง 3.70 บาทนะครับเป็นมันรวมนะครับถ้ามัน 30% นี่รับซื้ออยู่ที่4 บาทกว่าแล้วนะเพราะฉะนั้นทะลุแล้วนะครับในส่วนของมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นมันสำปะหลังเป็นอีกตัวหนึ่งที่รุ่งนะครับ รุ่ง ใกล้เคียงกับข้าวโพดนะครับสูสีคู่คี่กับข้าวโพดนะครับก็จะสังเกตว่าพืช2ตัวนี้สามารถใช้เป็น อาหารสัตว์ได้เหมือนกันนะครับใช้ในงานอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เพราะฉะนั้นราคา พุ่งทั้งคู่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันถ้าดูจากสเกลสีเขียวราคาดีนะครับ คือถือว่าราคาค่อนข้างจะดีนะครับแต่เกษตรกรจะไปเทียบกับปีที่แล้วซึ่งราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าราคาปีนี้มันตกแต่จริงๆแล้วราคามันยังดีนะครับในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับนี่คือในส่วนของปาล์มน้ำมันราคาเฉลี่ยอยู่ที่6บาท32 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ปีที่แล้วขึ้นไปเกือบ10 บาทนะครับช่วงเดือน พฤษภามิถุนา10 บาท 11 บาทนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ร่วงลงมาแต่ในบนความร่วงเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับราคาก็เป็นภาพรวมนะครับของสินค้าเกษตรนะครับปีนี้สรุปก็คือ ยางพาราเนี่ยเป็นเจ้าที่ราคาร่วงมากที่สุดนะครับในส่วนของมันข้าวโพดเนี่ยราคาพุ่งซึ่งอาจจะ ข้าวก็ยังถือว่าราคายังโอเคอยู่ในส่วนของปาล์มนี่ก็ยังถือว่าราคาดีถ้าไปเทียบกับ 2-3 ปีย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ